หะโต
สวัสดีค่ะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อันนี้คืออะไรคะ
นะโม
ลุงกับป้ามาแล้วนะคะตอนนี้เนาะนะคะ
ตัสสะภะคะวะโต
ก็
อะระหะโต
โอ๊ยตกใจพี่นกระวังรถชนนะพี่นก
สัมมา สัมพุทธัสสะ โอมนะโม
ลุงนั่งไหนอะ ป้าตากแดด
นมัสการมหังเมธานัง
วันนี้แดดไม่แรงไม่เป็นไร
ดีนะแดด
เดี๋ยวจะ
สาธุ
ไม่แรง
พักก่อน
สมาเรนังปัญจพุ
นะคะ
เนาะ
ทธานามา มิหัง
เดี๋ยวรถชนเราไปกับรถเนี่ย
นะโม ยมัสสตวายะอาหังระอาปิการะรังสรังอิสว
อ่ะขอสัก 5 นาที
ครับผมขอสักแป๊บนึงนะผมเนาะ
รังอุมา นารายนังพรหมทาตามาวิยังนวสัพเท
ขอ 5 นาทีนะคะ
ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หยอดและกดติดตามให้ด้วยนะ
วานาสาธุสาสนมโลเก ริยม
อ้าว
ครับผมคลิปนี้
ภคังชยมังคลสมาธิสาประสิทธิเมประสิทธิเต
ป้าอะไรบ้าง ค่ะนะคะ ก็ตอนนี้เนาะนะคะ
โอ มนมสิวารายะจะนมสิวายะจะนมสิวายะจำเปนะเขาราณสีภากายยตันตาปุรณกวานสิตกาย
ไป่ะเรา ค่ะนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วเนาะนะคะ ก็หลายๆ
นมสิวารายะยายะจะนมสิวารายะยะโยกตุปริสิตาจังธรรมติสติตายเรสิสกุณรา
ผู้ใหญ่จะ นะคะ ก็ผู้มีเกียรติก็เริ่มมาเต็มแล้วค่ะนะคะ มานะคะ ก็จะครบแล้วค่ะนะคะ
ยายะมานิกุณรายายะนมสิวารายะจะนมสิวารายะอารักัมสมุนิยันสิวรุตะระยะเกกาเมจาเมยะเต
ในงาน ของลุงวันนี้นะคะ
โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาพระวันตุเต โอมนมสิวารายะจะนมสิวายะ
คนนั้นไม่ใช่ทนายนะคะไม่ใช่ทนายสมเกียรติเนาะ
ปะระวติยโหจกตการีจปุราดินรานิกโหยหิยวากตุรนมารคันบารา
กลับเข้าก่อนได้ไหม ขออนุญาตนะคะ
อาริอาริอารยัญยันนวหิจนมสิวารายะกอริยโอติยนโวสิวรุตะระยะเก
ไป อยู่ด้วยอยู่ด้วย
กามจะมหิยเต
ตัวเอง
โอมตัสสะปารพติกาลีทุรคาปิยังมะมะ
สวยมากเลย
พุทธังชนะมาเรนังธัมมังชนะมาเรนังสังฆังชนะมาเรนังโอมเสียโรเมพุทธเทวันจาหังเมธานังพระพิฆเนศสวรังพรหมเทวตามหาอิทิโยปรมิตาภูจิตวานเฉรียปการวันตา
สวยเนาะ
ปการาเทหาวตุมหิเขเตพิธีบูชาคชายเหตุสัมภสาเทวมนุสานังอัญชริยะจะนมสิวายะโอมพระสีทเนสวรายสุทธิประสิทธิเมมหาลาโภ
อืม ไป ใช่ ค่ะ
โอ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
มพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้ก่อนเริ่มพิธีเนาะก่อนเริ่มงานนะคะ
โอมปรเมศนมสการัมโองการานิสวรังมหาพรหมเรสยัมภูปัสสววิสนุวยธานโมโทติรูปังธระมายุยานันยวยระขปุรัมสถานันตาระวุสตินันนมเต
ขอบคุณค่ะ ว้าว ขอสักภาพหน่อยนะ ดูดีมาก
นมเตสาการังกโทวาจะเอตามาตารยปตมันตรามากตนารันราชสวรปฏิตัน
ไอ้นี่กล้องสดดูทั้งคลิปด้วยมันเลยแบบ งงนะคะสวัสดี FC นะคะช่อง
สัมโพภะกระโตติตังภาตังยะอา
ผู้ใดเนาะเพิ่นฝากอเอลถือกล่องมาเด้อค่ะเด้อนะคะ
โอมปรสติเยตเกปุโรสีเลสิเสสตังมุขามุเกมุเกสตัง
ค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วนะคะ
ชีวาชีวิชีวาชีวกโปเมติโกนะสกโกติววเนตุวิเศสังสตุโนคุมันเต
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ มตัส